เหตุการณ์ที่รอคอยอย่างนานเกิดขึ้นแล้ว Blue Protocol Star Resonance พร้อมให้เหล่านักผจญภัย ชาวไทยได้ลุยทดสอบ CBT บน PC และ Android ผ่าน Google Play Store ไทยแล้ว การทดลองนี้เป็นที่รอคอยมากระทั่งนาน และเป็นข่าวดีสำหรับเหล่านักเล่นเกม ในประเทศไทย ที่รอคอยการเปิดตัวของเกมนี้อย่างสนุกสนาน อัปเดต หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การทดสอบ CBT จะเปิดให้เหล่านักผจญภัย ชาวไทย ได้เข้าร่วมบน PC และระบบ Android ผ่าน Google Play Store ไทย ตั้งแต่วันที่ หก พฤศจิกายน เวลา สิบนาฬิกาไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาการทดสอบนี้เป็นการทดสอบแบบ CBT ที่เปิดให้เฉพาะผู้เล่นที่ได้รับสิทธิ์เท่านั้น ซึ่งทีมงานจะทำการสุ่มผู้เล่นที่ลงทะเบียนสำเร็จเพื่อเชิญเข้าร่วมการทดสอบข้อมูลบัญชีที่สร้างขึ้นระหว่างการทดสอบ จะถูกลบทั้งหมด หลังจบช่วง CBT และไม่ได้นำไปใช้ในเกมเวอร์ชันออนไลน์อย่างเป็นทางการในอนาคตส่วนระบบ iOS ยังไม่รองรับ ฮับในการทดสอบรอบนี้ ผู้ที่สนใจสามารถลงทะเบียนได้ง่ายๆผ่านช่องทางต่างๆ ดังนี้ สำหรับ PC Windows เข้าไปที่เว็บไซต์หลักของ Blue Protocol Star Resonance และกรอกแบบสอบถามในหน้ารับสมัคร เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช บี พี สแลช ดอท เพลย์ ดอท คอม สแลช ที เอช สแลช recruit เพื่อยืนยันการลงทะเบียนเข้าทดสอบ สำหรับ Android ไปที่หน้าเกมใน Google Play Store แล้วกดลงทะเบียนล่วงหน้าเพื่อมีโอกาสได้รับสิทธิ์เข้าร่วมทดสอบโดยตรง ทีมงานระบุว่าอาจมีการเพิ่มจำนวนสิทธิทดสอบเพิ่มเติมตามความเหมาะสมของเซิร์ฟเวอร์ และความต้องการของผู้เล่นการลงทะเบียนล่วงหน้าในช่วงนี้จะช่วยให้ผู้เล่นมีโอกาสได้รับสิทธิ์มากขึ้น ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ทดสอบจะได้รับการแจ้งเตือนดังนี้ PC Windows จะได้รับอีเมล เชิญเข้าร่วมในวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า Android จะได้รับการแจ้งเตือนผ่านแอป Google Play หลังได้รับสิทธิ์ทดสอบ ขอให้ผู้เล่นรีบดาวน์โหลดเกม และลงทะเบียนบัญชีทันที เพื่อไม่พลาดช่วงเวลาในการเข้าร่วม ส่วนผู้ที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์สามารถติดตามข่าว ประกาศเพิ่มเติมเกี่ยวกับการแจกสิทธิ์รอบถัดไปได้จากช่องทางโซเชียลมีเดียทางการของเกม Blue Protocol Star Resonance สร้างขึ้นจากโปรเจกต์ Sky Blue เป็นโปรเจกต์ร่วมระหว่าง Bandai Namco Entertainment และ Bandai Namco Studios ที่ทุกคนรู้จักเป็นอย่างดีเกมแอคชั่น MMORPG Blue Protocol ได้มีการพัฒนาจากโปรเจกต์นี้ภาพสวยงาม และระบบการต่อสู้รวดเร็วสุด มันจะพาคุณเข้าสู่จักรวาลของ Blue Protocol สำหรับผู้เล่นจากประเทศไทย เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาเกม Blue Protocol Star Resonance ได้ทำการเปิดตัวในประเทศจีนแล้ว โดยการเปิดตัวในจีนที่ผ่านมาได้รับการตอบรับอย่างล้นหลามกราฟิกสวยงามสไตล์อนิเมะและระบบการต่อสู้รวด เจ โอ เอ็น